นำวิดีโอเข้าไปลบพื้นหลังในแอป CapCut แล้วเสียงขาดขาดหายหายจะมีวิธีแก้ไขยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับครูอ่านในช่อง YouTube Idea สร้างสื่อด้วยมือถือ ที่คลิปนี้จะพาเพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหาว่าลบพื้นหลังในแอป CapCut แล้วเสียงมันหายไป หรือเสียงที่พูดนั้นไม่ตรงกับปากแล้วไม่อยากจะอัดคลิปวิดีโอขึ้นมาใหม่ ดูคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆได้ค่ะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูวิธีการทำพร้อมกันกับครูอั๋นในคลิปเลยค่ะ ไปค่ะ
เราจะใช้วิดีโออยู่ สอง ตัวนะคะ ก็คือวิดีโอที่เป็นต้นฉบับกับวิดีโอที่เรานำไปตัดพื้นหลังในแอป CapCut ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาทั้งสองวิดีโอนี้เข้าในแอป KineMaster เพื่อทำการตัดต่อ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาในหน้า KineMaster นะคะ ตรงนี้ให้เราไปคลิกที่ Media ค่ะ จากนั้นนะคะไปคลิกที่คำว่ารูปภาพค่ะ คลิกครั้งที่สองที่คำว่ารูปภาพค่ะ แล้วไปเลือกสีพื้นหลังของวิดีโอเข้ามา ครูอันขอเลือกเป็นสีขาวค่ะ จากนั้นคลิกถูกขวาบนค่ะ แล้วก็ให้เราใช้นิ้วของเราจิ้มไปที่ layer ค่ะ จะเกิดแถบพื้นสีเหลืองขึ้น แล้วก็คลิกลากพื้นหลังให้มีความยาวขึ้นนะคะ เท่ากับขนาดคลิปวิดีโอของเราค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะไปนำวิดีโอที่เป็นฉบับที่เราตัดในแอป CapCut เข้ามาค่ะ ก็คลิกไปที่ Layer ค่ะ จากนั้นไปที่คำว่า Media แล้วไปที่คำว่า Video ค่ะ คลิกครั้งที่สองที่คำว่าทั้งหมด แล้วเลือกวิดีโอที่เราตัดพื้นหลังใน CapCut เข้ามาค่ะ ตรงนี้จะเป็นวิดีโอที่เสียงไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลบพื้นหลังนะคะ คลิกไปที่ Layer วิดีโอ จากนั้นไปที่คำว่า Chroma Key ค่ะ คลิกเลื่อนเปิด เสร็จแล้วเราก็จะปรับวิดีโอของเราให้ชัดขึ้นนะคะ ก็โดยการเลื่อนปรับในเส้นสเกลสองเส้นนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าวิดีโอเราชัดขึ้นแล้วนะคะ ก็คลิกถูกเลยค่ะ เราก็เลือกวิดีโอเลื่อนวิดีโอนะคะ ไปวางในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ ลองฟังเสียงในคลิปวิดีโอของเรานะคะ
นำวิดีโอเข้าไปลบพื้นหลังในแอป CapCut แล้วเสียงขาดขาดหายหาย
จะเห็นว่าในคลิปวิดีโอที่เราเอาไปตัดในแอปเอาไปตัดพื้นหลังวิดีโอในแอป CapCut นั้น จะเป็นวิดีโอที่เสียงมันจะไม่สมบูรณ์นะคะ เราจะลบเสียงจากไฟล์วิดีโอที่เป็น CapCut ออกนะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ Layer วิดีโอเลยค่ะ จากนั้นนะคะไปเลื่อนเครื่องมือที่อยู่ฝั่งทางขวามือ มันจะมีคำว่าแยกเสียงออกมาคลิกเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นแถบเสียงนะคะที่เพิ่มขึ้นมา เราจะไม่ใช้ค่ะ เราลบทิ้งเลยค่ะ ตอนนี้วิดีโอของเราจะเป็นวิดีโอที่ไม่มีเสียงนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปนำวิดีโอต้นฉบับเข้ามาค่ะ ก็คลิกไปที่คำว่า Layer จากนั้นไปที่คำว่า Media เสร็จแล้วไปที่คำว่าวิดีโอ แล้วไปที่คำว่าทั้งหมดค่ะ แล้วก็ไปนำวิดีโอต้นฉบับเข้ามา เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เสียงจากวิดีโอต้นฉบับค่ะ ที่จะเป็นเสียงที่ไม่ได้มีการขาดขาดหายหายนะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่วิดีโอต้นฉบับ เกิดแถบ layer สีเหลืองนะคะ แล้วก็ไปเลื่อนเครื่องมือที่อยู่ทางด้านขวามือค่ะ ไปที่คำว่าแยกเสียงออกมา ตรงนี้จะเป็นเสียงของวิดีโอจากต้นฉบับนะคะ เมื่อเราได้เสียงแล้วสำหรับวิดีโอต้นฉบับนั้นเราจะไม่ใช้ค่ะ ก็ให้เราคลิกไปที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ไปที่ถังขยะลบทิ้งเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ
นำวิดีโอเข้าไปลบพื้นหลังในแอป CapCut แล้ว
ตรงนี้นะคะเราจะได้เสียงจากวิดีโอต้นฉบับมา ซึ่งจะเป็นเสียงที่ไม่ขาดขาดหายหายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับวิธีการแก้ปัญหาเสียงหายหลังจากที่เราเอาคลิปวิดีโอของเรานั้นเข้าไปลบพื้นหลังในแอป CapCut ซึ่งเพื่อนๆก็คงสามารถ ซึ่งคลิปนี้ก็คงพอจะช่วยเพื่อนๆได้ทำให้เพื่อนๆไม่ต้องไปอัดคลิปวิดีโอขึ้นมาใหม่เสียเวลานะคะ ก็คลิปนี้น่าจะพอช่วยขัดช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆที่กำลังทำคลิปวิดีโอแล้วประสบปัญหานะคะ อยากจะให้ครูอั๋นช่วยเหลือ ก็สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูอั๋นจะเข้ามาตอบคำถามค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ